ถือสองตัว เอาตัวนึงปล่อยตัวนึงเอาตัวน้อยๆเอาตัวเยอะๆเลย
ได้สามโต
ได้สามตัวปลานิ่นบ่ทันได้เยอะ โอ้แกงเห็ดโบดแต่แซ่บอยู่เด้อนี่เชอะ มาเด้อทุกคนกินข้าวเทงน้ำกัน ปิ้งปลาแล้วกะ สบายดีทุกคนสบายดีตอนเทง ละน้อยหักก็ขึ้นมาตะเกียวข้าวบ้านนี้กะละน้อยว่าสิมาตึกป่ากินข้าวง่ายทุกคนแต่สิได้หรือบ่ละเฮาก็บ่ทันได้ตึกจักเธอแต่แต่ปล่อยมา สิลองเอาจะดุ้งตึกเบิ่ง ถือว่าตุลาตุลาลงก่อนละ แต่ตุลาก็มาเกี่ยวข้าวซอยมื้อนี้บ่ได้ไปโรงเรียนวันเสาร์ ละน้อยบ่ได้ถ่ายตอนเกี่ยวขึ้นมาแล้วก็เปิดคลิปตึกป่าพาทุกคนมาตึกป่า เฮาบ่มีเหตึกทุกคนเอาจะลงตึกจะสิได้หรือบ่ เหหาดมาละเหอีโพตึกวิแล้วนี่นะ โอ้เย็นคัก มื้อนี้ก็เกี่ยวข้าวนะคักทุกคนบ่ได้ฮ้อนแดดอยู่แต่แดดลมเจ้าๆ เบาแค้นก็โอกโลกโอกโลกอยู่พู สตุลาก็จะตึกก็สตุลาตึกก่อน มันก็ได้ปลาสองตัวทุกคนนะ
นี่ชอบมาแม่
แล้วน้อยไปเอาโป๊ะกินดีนะ
ชอบค่ะ เดียว
เอาโป๊ะฟันเธอ
เดียว
มันก็บ่ได้มากินไปเลยใดตอนนั้นเชอเกิดนะยบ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 มาหลาย
ป่าบรุจะลงนี่
เอ้าเอ้าเอ้าปลาไปเลยนะตุลา
ว้า
ปลาคนน้อย
เอาปะ
บ่ปล่อย
แม่นาย
ขึ้นไม่แล่นเป็นหวัดเป็นไข้คือมื้อนั้นนะนะนะ
อ้ายปลาแม่
เออตุลาได้อีแล้ว
ปลานิ่น
ได้ปลานิ่นหอบนี้นะ
ได้สามโต
ได้สามตัวปลานิ่นบ่ทันได้เยอะ พอได้ปิ้งอยู่บ่น้อ ถือสองตัว
เอา
เอาตัวนึงปล่อยตัวนึงเอาตัวน้อยๆเอาตัวเยอะๆเลย
ตัวนี้อยู่
เออ
คล้ายๆคือเดียวและจำเดียวกันเอง
ปล่อยเช็ดตัวนึงนะ
ตัวเลือปลาน้อย ตัวนี้แหละ
เอามาเอาหมดซะ
เออ ยิงมันปัก เอ้ย ยิงมันท่า
เอานะแม่
ยิงมันท่า
ปาดลม ยอมดูตุล่ะ เออ เอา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 ลุ้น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 หมานอยู่บ่ อ้าบ่หมานซ้ำ โอ้ยโอ้ยโอ้ยลมพัดนะบ่จะแพ้จะลงเราลงเอาลง จะลุงกาหาไปบุ้งดิ กลางเขาปิดมันนี่อ้อแฮมเดี๋ยวมีบุ้งบีเบลนะกลางจะลงบ่เป็นเพื่อกลางนี่นะ ตึกป่ากะยาแล้วทุกคนมันบ่ถึกแล้วสวยสำตู นากำลังปิ้งอยู่ ข้าวนาให้กินอยู่เทง แกงเห็ดแซ่บอยู่ด้อนนี่เสือ
เป็น
เสือมะละพอบ่
เจ้า
เสือผักมะละคมคม มาเกงเอาอยู่เหินนั่นแหละแม่หน่อยมา อยู่เหินนั่นน่ะเป็นโดกปีนี้เนี่ยเป็นโงดอยู่แต่ว่าบ่ได้แซ่บนะทุกคนขม กินส้มตำกินสึก แซ่บอยู่ เฮ้อ
ไอ้นั้นนะออกนะเอฟไอ้คือเออ
บ่แม่น
เราไปจาก
ไม่หลายเฮ้อบ่
เข้าไปยางเพชร ส่งฮือ ถ้าปะแล้วกดมันจิจิก็จะกันนะ
ล่ะอาบน้ำแม่มันจะแค่ลิงเด็ดนะลูกเอ้ย พ่อแรกตุกจะลุงน่ะ
เอาเนี่ยอันนี้เนาะ ได้
เป็นน้ำอยู่บ่เนาะ เอ้ามื้อนั้นน่ะบ่ได้เป็นน้ำ
บ่มีจิอันนี้
โอ้โห
มันก็บ่ฮ้อนแดดได้เกี่ยวข้าวน่ะเนาะเอ็ดเอ็ดกู
ได้สุด สุกแล้วตัวนี้เนี่ย บ่ได้เชฟใหม่เนาะหักละ ปิ้งปลา โอ้โหหักแล้วมาเด้อทุกคนกินข้าวเทงน้ำกัน
เดี๋ยว
ปิ้งปลาแล้วกะแกงเห็ดบดพร้อม
ไหวเลยเฮาแล้วถึงแล้ว
แล้วเขาเหมือใส่น้อยล่ะ
เพื่อข้าวเจ๊งมือเถอะทีนี้
นี่เขาเลี้ยวหาแล้วมา
ผ่านมา5 นาทีตำหุ่งกับมืดปุ๊ด
โอ้โหประจำเนาะ
แซ่บ
คืออย่าง
หลายลูกหลาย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 
อุ่นมากเลย
เฮ้ยนี่นะใครแน่
มาบ่เยอะเนาะ
มันกระแดงลมพัดเดี๋ยวรอ ลมใจอยู่ตุ่ม
ไม่ใช่
เลย มือกินบ้านเนาะ มันก็จะปลาแล่เนาะแค่ลิ้นน้ำนะ
ตอนแรกเราก็ลงมาเกี่ยวข้าวคือเก่าทุกคน มื้อเช้านี้เกี่ยวได้สองเหอโหอยู่ปุ๊ แล้วก็เหออยู่นี่ สาวมุมมาเกี่ยวข้าวซอยมื้อนี้ เฮาหน้านี่บ่ทันได้สุกบ่เลยทุกคนเหอนี่นะ ตัวเกี่ยวมื้อเช้านี่สุกกว่านี้อยู่ เมื่อตัวสุกคักเลย เหอนั่นก็บ่ทันได้สุกคัก แต่ซ้ำนี้ก็เกี่ยวได้ นะเอาปลาฝนตกแล้วก็เป็นมะดำไปนี่ ไปตุล่ะ เออ <laughs> ไปไหนเกี่ยวกอมือใช่ได้
อยากฟังเพลงเอ๊ะ มัน
ข้าวกาเขาเป็นมะยมมะเยม ข้าวบ่ได้ใส่ปุ๋ยพี่น้อง ก็เลยบ่งาม ข้าวปลูกธรรมชาติ
นั่นน่ะนี่ต่อต่อแต่ ดูกันดูกัน พ่อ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  พ่อพ่อพ่อ พ่อพ่อได้ครับเพิ่มไหม ไม่เลย เพิ่มไหม อ้าวยังเพลง โอ้ยโมนะ เอากล้อง
ตายนี่ เชื่อว่าเบาเลย ไม่กล้าบ่ หากแล้วไปส่งเฮอทุกคน ตอนแรกนี่นะ แล้วไปส่งเฮอละ เฮอที่สามเฮอนี้ เฮอนี่กะ ห่างกะเคิง เข้ากันนะสบเกี้ยวไหวอยู่ดอกบอลอนต้นเต้น
โอเคไอ้สิได้เหอะไม่มันเยอะ เข้าหลังมันมีเลย กว้างไป
เอาเฮอนี่ ตัด
แล้วเขาวันนี้นะไปเจอจะลุงมาก้อยป่ากินแรงเลย
น้องบุถือถึกมือเวทนี่ก็ได้น้อยเดียว
ไม่ได้ปองอ่ะ ได้แล้วปองอ่ะ หวานเอาแถวกับเคย
ซื้อเฮ็ดทำสักพี่
อ่ะมือเลยนะ
เออ แม่น้อยมือก่อนทุกคน ไม่เท่าบ่สบาย ไม่เท่าอยู่ผู้เดียว เจ็บคอ อากาศหนาว อากาศเปลี่ยนแปลง เจ็บปะเจ็บคอ
เขาว่าคนเจ็บโอย
ต่ำเลยเนาะ
แล้วเรียบร้อยเฮอนี่ ตัวแรกนี่ได้สามเหอทุกคน ยังเหอนี่ก็ยังบ่ทันได้สุกไปเลยยังเขียวๆอยู่ มื้ออื่นกะตอนเช้านะน้ำหม้อแห้งน่าจะหนตอนเฮาเกี่ยวมื้อซื่นนั้น บัดนี้ละน้อยก็สิมื้อบ้านแล้วทุกคน มื้อโหดโซนโหดต้นไม้เฮาคือเก่ามื้อนี้กะ สำหรับคลิปนี้ละน้อยก็ขอจบไว้ส่ำนี้ ขอบใจหมดทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมเพื่อเป็นกำลังใจให้ละน้อยเด้อ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บรรยากาศ